โจทย์ข้อที่1นะครับ เขาถามว่าจำนวนจำนวนหนึ่ง เมื่อค่าเพิ่มขึ้น 8% จะมีค่าต่างกับเมื่อลดลง 6% อยู่ 392 เขาถามว่าจำนวนนั้น มีค่าเท่าใดนะครับ วิธีทำนะครับก็คือให้จำนวนนี้นะครับมีค่าเท่ากับ a ฉะนั้น เมื่อเพิ่มค่าขึ้น 8% ก็จะกลายมาเป็น 108 คูณกับ a ส่วนได้100นะครับ ส่วนถ้าค่า a เนี่ย ลดลง 6% เนี่ย เดิมมันคือ100ส่วน100คูณกับ a แต่ถ้ามันลดลง 6% เนี่ยก็หมายถึงว่าเราจะได้ 94 คูณกับ a ส่วนได้100นะครับเราจับมาลบกันนะครับแล้วก็มีค่าเท่ากับ392ตามที่โจทย์บอกนะครับเพราะฉะนั้น108คูณกับ a นะครับแล้วก็ส่วนได้100เนี่ยลบกับ94คูณด้วย a ส่วนได้100เนี่ยก็จะเหลือแค่ 14a ส่วนได้100นะครับแล้วก็จับเท่ากับ392ก็ย้ายข้างเอา100ขึ้นไปคูณทางด้านขวานะครับเอา14ลงไปหารทางด้านขวานะครับ จะได้คำตอบมาเป็น 2,800 สรุปว่าจำนวนนี้คือ 2,800 ครับ